โลกรูปโลกอรูปโลกเป็นที่อยู่อาศัยของหมู่สัตว์ทั้งหลาย คำว่าสัตว์ ก็คือผู้ยังมี ตัณหาอยู่มีอุปทานอยู่ มีความยึดติดมั่นถือมั่นอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกในความยินดีพอใจ นี่เรียกว่าสัตว์โลก แยกประเภทมีความดีขึ้นมาอีกจักน้อย เทวดา แยกขึ้นไปอีกจักน้อย ก็คือพวก พรหมโลก และก็อรูปภพ นี่เรียกว่าสัตว์ทั้งเบิด บ่ได้เกี่ยวกัน บ่ได้เกี่ยวกันว่าเป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์เรียกว่าสัตว์สัตว์คือผู้ยัง ยึดติดถือมั่นข้องเกี่ยวในความยินดีพอใจ เมื่อมีความยินดีพอใจอยู่ก็เวียนว่ายตายเกิดในโลกทั้งสามนี้เอง เฮาแยกออกมา ตอนนี้มนุษย์ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมอาศัยอยู่ร่วมกัน แต่ว่ารังแกข่มเหงกัน อันนี้เป็นความจริงเลย อาศัยอยู่ร่วมกันเป็นหมู่เป็นคณะเป็นสังคม แต่เฮาเห็นความจริงอันหนึ่งอยู่บ่ รังแกข่มเหงเอาเปรียบทำลายทำลายซึ่งกันและกัน เพราะอารมณ์ความพอใจตัวเดียวคือเห็นแก่ตัวนั่นแหละ ตราบใดที่พวกเฮาบ่ทันสามารถวางจิตเป็นกลางเสมอภาค ในสัตว์ทั้งหลายใดตราบนั้นเฮาก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่คือเก่า นะ อาศัยตัณหาอาศัยอุปทานเป็นตัวเวียนว่ายตายเกิด ความเห็นแก่ตัว เป็นจั่งซั้น ว่า ให้เห็นความ บ่เที่ยงแท้แน่นอนของทุกชีวิตสรรพสัตว์เป็นความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของอากาศ ความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของ สรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ล้วนแล้วแต่มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา มีความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา และมีความแตกดับเป็นธรรมดา ทุกสรรพสิ่งเลย นั่นแหละทุกสรรพสิ่งเลยเด้ ถ้าตราบใดที่เฮาบ่สามารถที่ วางจิตเป็นกลาง นะวางจิตเป็นกลาง เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง เป็นแค่ความเกิดความดับเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาใดเฮาก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในทะเลแห่งทุกข์ นะ จังว่ามนุษย์ทั้งหลายเอาเปรียบซึ่งกันและกัน เห็นสัตว์ทั้งหลายเป็นอาหาร เห็นสัตว์ทั้งหลายบัดนี้แยกระหว่างสัตว์มนุษย์กับสัตว์เดรัจฉาน เห็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอาหารเห็นสัตว์เดรัจฉานเป็นทาส เห็นสัตว์เดรัจฉานเป็นที่ระบายอารมณ์ นั่น นี่ถ้ายังวางจิตเป็นกลางบ่ได้ว่าทุกคนมันเสมอภาคด้วยกัน เทพเทวดาอินทร์พรหมอรูปภพกามภพหยังก็แล้วแต่ มีความเสมอกันถ้าเฮาวางจิตเป็นกลางตรงนี้บ่ได้ก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่หั่นแหละ ต้องวาง วางออกให้ได้ ก็คือว่าเฮาสิบ่เห็นแก่ตัวนั่นแหละ ทุกชีวิตเกิดมา ทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นเห็นไหมพวกเฮาทั้งหลาย เป็นเพื่อนเกิดแก่เก็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเห็นไหม เออ และบ่มีผู้ใด ปรารถนาความทุกข์จากคนหรอกแต่ละคนแต่ละคนปรารถนาความสุขความยินดีความพอใจทั้งเบิดนั่นแหละ แต่ว่าโดยความปรารถนาความสุขความยินดีความพอใจนั่นแหละมันเลยเห็นแก่ตัว อ่าเพราะว่าบ่เห็นความจริงของโลกบ่เห็นความจริงในอนิจจัง ทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นมาเท่าใดก็ช่างย่อมมีความหมุนเวียนเปลี่ยนไป หาความจีรังยั่งยืนบ่ได้แน่นอน ย่อมเห็นอนัตตานั่น ถ้าเฮาบ่เห็นตัวนี้เฮาก็ยังเวียนว่ายตายเกิดในนี่ล่ะก็มายึดมั่นถือมั่นเอาอารมณ์อยู่นี่แหละ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม แต่ว่าอยู่ด้วยกันโดยความเอาเปรียบอยู่ด้วยกันข่มเหงรังแก เออยกตนเองขึ้นมา มีความตัดสินว่าอันนี้ผิดถ้ามีตัดสินว่าผิดก็ต้องมีความตัดสินว่าถูก เออถ้ามีตัดสิน ว่าพอใจก็ต้องมีความบ่พอใจเกิดตามมาคือเก่า เฮ็ดจั่งใดเฮาสิวางจิตออกจากสิ่งเหล่านี้ได้นะ และ คิดเบิ่งดีๆเด้ออยู่นำกันในบ้านในเมืองเดียวกันโลกเดียวกัน เออ แยกว่าสัตว์เดรัจฉานนั่นเป็นอาหารมั่งเป็นทาสมั่ง แล้วก็แม้แต่คนกับคนก็ยังแยกว่ามีความต่ำมีความสูงมั่ง เออเข้าใจว่าตัวเองเรียนสูงมีศักดิ์ศรีมีมานะมีทิฏฐิ มีความเห็นเลยเลยแบ่งแยกตัวเองขึ้นมาแต่คนเฮาตั้งกฎกติกาขึ้นมาก็คือตั้งกฎกติกาขึ้นมาเพื่อจะรังแกข่มเหงเอาเปรียบซึ่งกันและกัน ธรรมะนี่ถ้าเฮาวางจิตเป็นกลางบ่ได้บ่เห็นความจริงในสิ่งทั้งปวงบ่ได้ก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่หั่นแหละ นั่นแหละให้เฮาเห็นบัดนี้ เห็นหยัง ตัวเฮาเองบ่อาจสามารถไปแก้ไขจิตใจของคนใดของสัตว์โลกใดบ่อาจสามารถไปแก้ไข ธรรมชาติความเป็นเช่นนั้นเองความเป็นไปของโลกย่อมมีเหตุย่อมมีปัจจัยทั้งหลายให้เป็นไป เฮาบ่อาจสามารถจะแก้ไขหยังจงยกจิตของเจ้าของเองออกมาพิจารณาในตัวเอง นะออกมาพิจารณาตัวเองที่เฮามาเกิดที่เฮามาเวียนว่ายอยู่นี่เพราะว่าหยัง ให้หันจอลงมาสู่ความคิดของเจ้าของเอง คำว่าจิตในจิต สติตัวนี้จิตตัวหนึ่งคือจิตตสังขาร นะที่มันสั่งสมไว้แล้วในอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจทั้งหลายนั่นแหละ เออจิตตสังขาร มันหมักหมมสั่งสมไว้ ยาวนานนับเป็นกัปเป็นกัลป์นับเป็นอสงไขยจนหาประมาณบ่ได้แล้ว นี่มาเบิ่งความรู้สึกตัวเองบัดนี้ เป็นทุกข์กับสิ่งใดเป็นสุขกับสิ่งใดถ้าเป็นทุกข์ ถ้าเป็นทุกข์กับสิ่งใดก็ย่อมมีเหตุมีปัจจัยว่าต้องปรารถนาสุขกับสิ่งนั้น เนี่ย แต่จังว่าว่าคำว่าจิตในจิตเนี่ย พุทธเจ้าทุกพระองค์ก็ย่อมแสดงใจเป็นใหญ่ใจเป็นท่านอยู่แล้วสิบ่เว้าเรื่องจิตจากพระองค์บ่มีเลย มีแต่จ่อลงจิต ว่าเหตุมันเกิดขึ้นจากนี่คือความคิดของเฮาเอง เออเกิดขึ้นจากความคิด นั่นแหละ ถ้าผู้ใด แต่ที่นี่วิธีที่เพิ่นสอนให้เฮานั่น ถึงที่สุดมาแล้วคือมาสอน ให้พวกเฮาเบิ่งใจเจ้าของเบิ่งจิตใจเจ้าของเองเด้ เพิ่นจึงอา อาศัยกายเพราะว่ามันเนื่องจากกายมันเนื่องจากรูปมันเกิดขึ้นมาแล้ว ก็เลยอาศัยกายเป็นสติเป็นที่ระลึกเป็นที่มั่นคงของเจ สติ หรือจิตในจิตนั่นเองจึงอาศัยกาย เมื่อเห็นกายแล้วก็เห็นเวทนาเมื่อเห็นเวทนาแล้วก็เห็นจิตใครเป็นผู้เห็นจิตก็คือผู้รู้ผู้รู้ก็คือจิต คือความรู้สึกนึกคิดทุกอย่างในของเฮาเองแหละแล้วเฮาจะเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมีความเกิดเป็นธรรมดามีความดับเป็นธรรมดา ฉะนั้นวิธีฝึกหัดเฮาเพิ่นจึงให้เฮานั้นอยู่กับตัวเองให้มาก เลยเอิ้นว่าสติปัฏฐานสี่อาศัยกาย กายเป็นที่ตั้งแห่งจิต กายเป็นที่ตั้งแห่งเวทนา นะ จิตอยู่ควบคุมกายอยู่แล้วควบคุมเวทนาอยู่แล้วเออ แต่ว่าถ้าเฮาอยู่เฉพาะในหลักของมันเอง อาศัยลมหายใจนี่ลมหายใจคือกายในกายอันหนึ่ง เออเมื่อเห็นลมหายใจมั่งความรู้สึกทางกายก็สิเกิด นั่นนั่นนี่นี่เดี๋ยวก็คันนั่นคันนี่ยอกๆแงกๆขึ้นมาเรื่อยๆนี่แหละเฮาสิเฮาสิคอยเห็นดอกอีหยังอีหยังเป็นผู้คัน อีหยังเป็นผู้เจ็บอีหยังเป็นผู้ปวดอีหยังเนี่ย นั่นแหละ มันจะคอยเห็นดอกความลึกเข้าไป มันสิแยกมันสิแยกเอง เรียกว่าสติกำกับจิตมั่งจิตในจิตมั่ง ความคิดในความคิดนั่นแหละ ความคิดในความคิดที่จดจำสั่งสมเอาไว้อันเป็นอารมณ์แห่งความรู้สึก ถ้าเฮาบ่ สังเกตโดยกายโดย โดยกายโดยเวทนาโดยจิตเจ้าของเฮาก็สิบ่เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ว่าส่วนมากคนเฮามันอยู่แต่กับผู้อื่น คิดถึงคนนั้นเป็นจังซั่นไปตัดสินยืนยันผิดถูกดีเลว สัตว์นั้นเป็นจังซั่นผิดถูกดีเลวน่าเกลียดน่ารัก สิ่งของนั้นเป็นจังซั่น บ่ดี ดี น่าเกลียดน่ารักนี่มันหมุนวน นี่แหละคำว่าสัตว์แต่ว่าผู้ยึดติดเกี่ยวข้องอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจตัวเดียว ทุกอย่างเฮา เกิดมาแล้ว ถ้าสิเว้าว่าอันใดเป็นต้นอันใดเป็นปลายบอกว่าถึงฉะนั้นต้อง หันเข้ามาว่าเออเฮาสิจับหลัก อาศัยกายเป็นหลัก เอิ้นว่าสติปัฏฐานนั่นเอง ตั้งสติยังลงในกายอันนี้ ยึดกายอันนี้ไว้ก่อนยึดตัวเองนี่แหละ อ่าก็เลยอาศัยลมหายใจนั่นเองกายในกายอันหนึ่งคือลมหายใจ เฮาก็จะเห็นเวทนานอกก็เห็นเวทนาในเวทนาอันหนึ่งคือความรู้สึกพอใจและไม่พอใจเวทนาในเวทนา จิตในจิตที่เป็นผู้แยกผู้แยกผู้ผิดผู้ถือผู้สั่งสมผู้สะสางอยู่ในหันเอง เออแล้วก็เฮาก็เห็นธรรม ธรรมคือความจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์ อันนี้เป็นเกิดสุขอันนี้เป็นความว่างอันนี้เป็นอุเบกขานั่นแหละ มันเป็นแบบใดนี่เอาไปมาเนี่ยมันสิบ่ยึดเอาหยังจากอย่าง ตราบใดที่คน ทั้งหลาย บ่หันเข้ามาเบิ่งตัวเองก็บ่เห็นหนทางที่พ้นออกจากความเวียนว่ายตายเกิดดอก ถ้าคนสัตว์ทั้งหลายยังมีความแบ่งแยกนะ ฟังดีๆเด้อความแบ่งแยกมันธรรมดาเด้อ ผู้ใดไม่ทำจิตให้เป็นกลางได้ผู้นั้น จะไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงถ้าผู้ใดทำจิตให้เป็นเป็นกลางได้ผู้นั้นจึงจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเด้ บ่เข้าไปยึดหยังจักอย่าง ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีสิ่งของบ่มีหยังเลยเห็นโลกนี้เป็นสุญญตา เออคือบ่เข้าไปถือเอาจากอย่างเลย แล้วก็เห็นโลกนี้เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาอนัตตา อนิจจังคือความบ่เที่ยงแท้นั้นอนัตตาคือความเสื่อมสลายไปนี่เป็นกฎธรรมชาติธรรมดาของมัน เออสุญญตานี่ แล้วเฮาสิเข้าไปปล่อยวางมันได้บ่ สุญญะว่างเปล่า ตามาจากคำว่าอัตตานี่เฮาต้องว่าง ความเป็นอัตตาความเป็นตัวตนออกนี่ต่างหากอีกตัวนึงโลกนี้เป็นของว่างเปล่าโลกนี้บ่มีในเราเราบ่มีในโลกนะ เออว่างเป็นเบิดทั้งเบิดเด้ บ่มีสัตว์บ่มีคนบ่มีสิ่งบ่มีของบ่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลยนี่ที่มันบ่มีในความรู้สึกในใจของเฮาเอง จึงบอกว่าทำจิตให้เป็นกลางเฮาจึงสิถึงที่สุด จังว่าฝึกเอา เว้าสรุปเลยทั้งเบิดเว้าได้เบิดนั่นแหละแต่ว่าการกระทำของคนเฮานี่จะใดถ้าเว้าไปแล้วส่วนมากก็ไปวาดหวังฝันเอา คิดเอายอดมันเลย เออ กูบ่เอาอีกแล้วกูบ่เกิดอีกแล้วบางแท้บางที่มันก็ว่ากูบ่เกิดอีกแล้วกูสั่ง นั่นแหละมันบ่พอใจกัน เป็นจังซั่น จังว่าพยายามอยู่กับตัวเองให้มากอยู่กับลมหายใจตัวเองมั่งอยู่ในความรู้สึกตัวเองพิจารณาในความรู้สึกตัวเองแหละจากความรู้สึกนอกๆมันร้อนมันหนาวมันหิวมันหยังมันเป็นอีหยังกันแน่ เออแล้วก็จะเห็นความรู้สึกใน คือสุขกับทุกข์หรือพอใจกับบ่พอใจนั่นเอง เออแล้วก็จะเห็นอันใดเป็นสุขอันใดเป็นทุกข์อันใดเป็นผู้คิดอันใดเป็นผู้บ่คิด อันใดปรุงอันใดแต่งอันใดนึกอันใดสั่งสมเนี่ยเรื่องจิตในจิต แล้วก็จะเห็นความจริงของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นคือธรรม กายเวทนาจิตธรรมเป็นสัตว์ ว่างออกหมดเลย หาวิธี อันเรื่องปัญญาอันเรื่องละอันเรื่องปล่อยอันเรื่องว่าง มันได้แต่แนะบอกกันซื่อๆแต่ว่า ประสบการณ์และความรู้สึกของคนผู้นั้นถอดถอนเอาเองเด้อ บ่มีผู้ใดไปปล่อยไปละไปว่างไปใดเด้ และบ่มีผู้ใดไปรู้ไปเห็นในความรู้สึกของเฮาเองเด้มีแต่โตเฮาเองเด้ ที่เว้าให้ผู้นั้นผู้นี้ฟังน่ะ เหมือนกับว่ามันย้านลืมบ่มันคิดค้นขึ้นมาตีให้คุณยิ่งกว่าเก่าอีกเด้เวลาไประบายความเครียดบ่แม่นตอกย้ำซ้ำเติมเข้าไปอีกย้านมันลืมฝังแน่นเข้าไปอีก และพยายามอยู่กับลมหายใจให้มากแล้วเฮาสิลืมเอง การตัดเวรตัดกรรมที่ดีที่สุดคือการจะนำเรื่องเก่าๆมาคิด เมื่อคิดเมื่อไหร่เหมือนกับว่าตีน้ำให้คุณอีกนะตีน้ำคุณอีกย้านมันลืมเห็นบ่จังซั่น บอกว่าบ่มีผู้ใดมาตัดเวรตัดกรรมให้เฮาได้ดอกตัวเฮาเองตัดเองต่างหาก ตัวเฮาเองเด้อ บ่มีผู้ใดไปละความบ่รู้ของเฮาได้หรอกนอกโตโตเฮาเองต้องเข้าไปประสบการณ์ด้วยตัวเองเฮาจังสิรู้ด้วยตัวเอง บ่มีไผเอาความรู้ให้ไผได้บ่มีผู้ใดละความรู้สึกให้ไผได้ เออบ่ต้องเอาไกลไกลหน้าเวลาเวลาปวดหัวนี่ก็บ่มีผู้ใดดึงความปวดหัวออกให้เฮาได้เด้สิไปว่าหยังกับลึกเข้าไปในความรู้สึกที่พอใจหรือบ่พอใจ นี่ไหมลึกเข้าไปเนี่ย แหละ ฉะนั้นถ้าเฮาอยู่กับตัวเองมากๆแล้วเฮาก็สิเห็นเองดอก เออพยายามอยู่กับลมหายใจเพื่อให้ลืมอดีต เออแล้วก็คือเขามาเห็นเวทนาแล้วก็เข้าสู่เวทนาในเวทนาเพื่อให้ลืมอดีตคือเก่า จิตในจิตเป็นตัวสั่งสมมันสั่งสมไว้แล้วล่ะ สัญญาความจำได้หมายรู้ความ สั่งสมอหย่างต่างๆในอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ลืมคือกันเด้ ให้ลืมสิ่งทั้งหลายทั้งปวงลืมออกจากธรรม ออกจากสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในโลกเอง ดังนั้นกายเวทนาจิตทุกคนอยู่ในลมหายใจมากๆก็พอละ อยู่ในลมหายใจเรื่อยเข้าเรื่อยเข้าแล้วมันก็ไหลเข้าสู่เวทนามั่งแล้วมันก็เห็นดอก ตัวจิตในจิตน่ะตัวที่เห็นมันก็เลย สิควรเข้าไปยึดหรือบ่ยึดต่างหาก ฉะนั้นโตไผโตมันเด้อแนวจังสิ่งจักบ่ล่ะ เออ ทรัพย์สมบัติภายนอก อาหารเฮาพอซอยเหลือกันได้เครื่องนุ่งห่มเฮาพอซอยเหลือกันได้ยารักษาโรคแก้ไขปวดหัวเฮาก็พอซอยเหลือกันได้ที่อยู่อาศัยเฮาก็พออาศัยกันได้แต่ว่าความรู้สึกนี่โตไผโตมัน บ่มีผู้ใดมาถอดมาถอนให้ผู้ใดได้เลยเออ และจังว่า พยายามอยู่กับลมเพื่อให้ลืมอดีตนั่นเองทุกอย่างต้องละออก ละก็คือลืมลืมก็คือละ นั่นแหละเป็นจังซั่นให้รู้สึกตัวอยู่ตลอดมันก็ลืมของมันเองดอก เอออาศัยลมหายใจเป็นสติเป็นความนึกถึงอาศัยความรู้สึกอันอยู่ในเวทนาในเวทนาของตนเองนั่นแหละ เดินเรารู้สึกตัวทั่วพร้อมเวลาใดที่เฮามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทุกขณะแม้ในการเคลื่อนไหวนั่งนิ่งๆก็ช่างเดินไปก็ช่างทำงานก็ช่างแต่มีความรู้สึกตัวอยู่ในตัวเองอยู่ความคิดของเฮามันสิพอไปหาบุคคลสัตว์สิ่งของอันเป็นที่รักที่เกลียดทั้งที่ตายไปแล้วและมีชีวิตอยู่มันสิลืมเอง ลืมคือละละคือลืมเข้าใจว่าละ และละสัญญากับละจังซั่น คำว่าสัญญาเวทยิตานิโรธคือหยังเออก็บ่ไปคิดถึงเก่าๆบ่ไปคิดถึงอดีตเก่าๆความรู้สึกก็เกิดขึ้นไม่ได้นั่นแหละเรียกว่าดับ อย่างสั้นไม่ได้ยากได้ที่จริงอะนะเอาล่ะพอ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สัพเพ จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลังภวะตุสัพพมังคะลัง สัพพันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภวะตุสัพพมังคะลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคะลัง ลักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต